ครับมาสตาร์ทรถครับรถ d-max สิสตาร์ทติดบ่มื้อนี้ ลองไปเบิ่งกันครับ ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้พบกัน วันที่ยี่สิบ อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้สิมาสตาร์ทรถครับ มาสตาร์ทรถบ่ได้สตาร์ทมา สิบกว่ามื้อแล้วครับ ลองมาสตาร์ทเบิ่งสิเป็นจั่งใดครับ บ่ได้สตาร์ทมาสิบกว่ามื้อแล้วครับรถผม นะครับ ผมถอดแบตไว้ครับถอดแบตไว้ ครับ ไฟแบตเตอรี่ก็ยังเต็มคือเก่าครับ คัน คันใส่ขั้วไว้มันสิ คือจั่งมัน มีไฟรั่วมันก็ สตาร์ทบ่ สิสตาร์ทบ่ติดไฟสิเบิดเลยครับผมเลยถอดไว้เพราะว่ารถบ่ได้แล่น รถบ่ได้แล่น มันสิสตาร์ท บางทีไฟมันสิเบิดครับผมเลยถอดแบตออกปรากฏว่าถอดแบตออกไฟบ่ยุบครับไฟบ่หายครับ มาเบิ่งกันครับว่าสิสตาร์ทง่ายสตาร์ทติดบ่ครับ ครับ ปีบปีบปีบอยู่นะครับ นะครับ ลองสตาร์ทเบิ่งครับ เปิดแอร์ไว้เปิดไฟไอ้เปิดพัดลมไว้พัดลมแอร์ไว้ นะครับไฟไฟขึ้นครับ สตาร์ทติดบ่ลองเบิ่งครับ โอ้สตาร์ทติดครับ บ่ได้สตาร์ทสิบกว่ามื้อแล้วครับ สตาร์ทเทื่อเดียวติดเลยครับพี่น้อง เปิดแอร์ร้อน เปิดแอร์ก่อนร้อน เร่งสะดุดเลยแอร์บ่ต้อง ย้านเปลืองไฟ ไม่เสียค่าไฟหรอกครับ สตาร์ทอุ่นเครื่องไว้จัก ห้านาที ไฟ น้ำมันก็บ่ได้เติมครับรถบ่ได้แล่น ไว้เติมน้ำมันไว้ ขึ้นเหลืองแล้วครับ นะครับ ขึ้นเหลืองแล้ว เดือนนี้ทั้งเดือนครับบ่ได้แล่นสองเดือนแล้วครับรถคันนี้บ่ได้ขยับเลย จอดอยู่บนเก่าอยู่ บ่ได้ใช้ครับ ส่วนมากสิใช้รถคันพู้นครับเขียวเหลืองพู้น อันนั้นแล่นซุมื้อครับ แล่นหาเงินเพิ่นน่ะ แล่นหาเงินมาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง <laughs> ครับ คันพู้นครับเขียวเหลืองพู้นครับ คันนั้นแล่นหาเงิน คันนี้ก็แล่นหาเงินคือกันล่ะ แต่ว่าบ่มีงานใหญ่งานหนัก บ่ได้ขนครับ ขนอุปกรณ์ มาล้างแอร์ล้างหยังก็เอารถแท็กซี่ไปครับ เอารถแท็กซี่ไป ของนิดนิดหน่อยหน่อย บ่ว่าล้างแอร์ซ่อมแอร์บ่ได้ขนเครื่องมือหลายครับ คันติดแอร์ติดหยังก็ค่อยเอารถกระบะไป เพราะว่ามันต้องใช้อุปกรณ์หลาย ล้างแอร์ซ่อมแอร์ก็เอารถแท็กซี่ไปประหยัดน้ำมันครับ น้ำมันแพงครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงเราก็ประหยัดอิหยังได้เราก็ประหยัดก่อนครับ ประหยัดหยังได้เราก็ประหยัดก่อน เปิดแอร์เย็นเย็นครับพี่น้อง เปิดแอร์เย็นเย็น นั่งสตาร์ทรถวอร์มเครื่องก่อน แอร์ก็เย็นดีครับ เย็น เย็นดีใช้ได้ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิเอาตัววัดอุณหภูมิมาจับให้เบิ่งว่า อุณหภูมิแอร์หน้าแอร์เย็นขนาดเท่าใด มื้อนี้คร้านย่างไปเอาครับ ครับ ก่อนสิถอดแบตออกไว้ก็ปิดแอร์ก่อนครับ ปิดแอร์ ปิดแอร์แล้วก็มาดับเครื่องครับ ดับเครื่องแล้วก็ไปถอดแบตออกครับ ไปถอดแบตออก ลืมลืมลืมกุญแจเอากุญแจครับกุญแจวางหน้ารถถอดขั้วแบตออกครับ รถไผที่ว่าบ่ค่อยได้แล่นครับ ผมแนะนำให้เด้อครับ ให้ถอดขั้วแบตออก ถอดถอดขั้วแบตออกครับ แล้วแบตเราสิบ่เป็นหยังก็สิอยู่ปกติครับ สิเต็มอยู่ปกตินะครับ ว่าแบตลูกนี้เป็นแบตทำสาวมานะครับ เป็นแบตทำสาวมาเราก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ มันบ่คือแบตใหม่ป้ายแดงจากโรงงานครับ แบตทำสาว แบตทำสาวก็เปลี่ยนน้ำกงน้ำกรดใหม่ครับ แล้วก็มาใส่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อ มีโอกาสหน้าสิรีวิวอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง เราก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ